ท่อนนี้ครับ ตรงคำว่า ผู้สาวอายผ่านจอมือถือ นี่ท่อนนี้นะครับ มันจะลากยาวคำว่าถือมือถือนะครับ ถือ ถือ นะครับ แล้วก็มันจะข้ามไปอีกท่อนหนึ่งท่อน อ่าที่บอกว่า ใจคิดฮอด บืนให้รอด ไปฮอดวันนั้น คำว่านั้นนะครับ ลากยาวมากนะครับ บอกใจคิดฮอด บืนให้รอด ไปฮอดวันนั้น คำว่านั้นนะครับ นั้น โอ้ลากลากยาวสุดๆนะครับ นี่ก็จะเป็นท่อน